แบบเดิมที่ไม่มีดิจิตอลนะครับ มาดูใกล้ๆนี่นะครับ เวลาเราจะเพ่งมองเราก็ต้องดูตรงนี้ใช่ไหมนะครับ ว่าตรงไหม แต่ตรงนี้นะครับ เป็นระดับน้ำแบบดิจิตอลนะครับ ระดับน้ำแบบดิจิตอลตัวนี้เห็นไหม เป็นดิจิตอลตัวนะครับ หน้าจอกว้างๆแบบนี้เลย เพียงแค่ใส่เข้าไปแปะเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเรามองที่สเกลนะครับ เห็นไหมครับ มองที่สเกลตรงนี้ 90 นะครับ หรือว่าประมาณ 89.8 ก็ต่างกันแค่หน่อยเดียว แล้วลองดูสเกลตรงนี้นะครับ เป็นระดับน้ำเห็นไหมครับว่าตรงไหมนะครับ บางทีนะครับเราใช้หน้างานนะครับ เราแปะเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราแปะเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ดูที่สเกลดิจิตอลตรงนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเพ่งดูตรงนี้นะ ตัวเนี้ยนะครับ ใช้งานดีใช้งานสะดวกด้วยเป็นแม่เหล็กนะครับ ให้มาถึง 4 จุด ดูดได้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้นะ วัดได้นะครับ 45 องศา หรือจะเป็น 90 องศานะครับ เห็นไหมประมาณ 45 องศาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในตะกร้านี้ผมปักไว้ให้แล้วนะครับ ระดับน้ำแบบดิจิตอลจิ้มสินค้าในตะกร้านี้ได้เลยนะครับ